200 ท่านนะคะ ฝากไปดูคลิปให้ยายคนละคลิปนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยายจะได้มีกับเขามั่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะ ฝากดูไลฟ์พิเศษด้วยนะคะ ไอ้ประมาณกี่นาที ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือว่าไงนี่แหละ ฝากไปดูนะ ยายตั้งหัวข้อว่าคลิปพิเศษนะคะ หน้าปกนะคะ ที่มีลุงพลกับป้าของพวงมาลัยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ คลิปนี้จะพิเศษที่สุดเลยตั้งแต่ยายทำมานะคะ เพราะว่าขึ้นมามันจะมีคำพูดของคุณลุงคุณป้าหลาย ๆ อย่างอยู่ในคลิปนั้นนะคะ ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ ยายลงไลฟ์ก็จริงแต่ว่าน่าเข้าติดตามไปดูนะคะ FC น่ารักมากเลย อู้ น่ารักจังเลยตัวน้อย สวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะลูก ไปเลย อู้ น่ารักจังเลยลูก FC มานะคะ เสือพาไปอยู่ไหนเนาะ บอกเอาขากล้องให้ยายด้วย เพิ่นเอาไปจอดใส่ บ่มีหม่องจอดบ่ ยายต้องเดินกลับไปเอาขากล้องนะนี่
ไปลุงอุ้มไป
นั่นไงลุงอุ้มแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว แขนไม่ไหวแล้ว
ลุงอุ้มแล้วนะคะ ลูกบอสนาทีนะคะ เมื่อกี้น่ะ ที่ผ่านไปเมื่อกี้ นี่คุณแม่กำลังเดินไปนี่นะคะ คุณแม่ใส่เสื้อขาวนี่นะคะ คุณแม่แฟนบอสนาทีนะคะ นี่นะคะ นี่แฟนบอสนาทีชุดขาวนี่นะคะ นู่นคุณน้องจับลอตเตอรี่ให้คุณลุงแล้วนะคะ <laughs> อ้าว เสือพาไปพาได้จอดรถบ่ เสือพาไปพาได้จอดรถบ่ เอา จอดบ่ได้ติ ยายยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลยนะ รองเท้ายายอยู่ในรถเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลย นี่คุณลุงเลือกให้น้องจับลอตเตอรี่ให้นะคะ โอ้ น้องจับลอตเตอรี่ให้
ให้โชคนะคะ
น้องให้โชคเหรอ โอ้ FC นะคะ FC ขายลอตเตอรี่ FC ขาย เออ เป็น FC ลุงใช่ไหมคะ ขอถ่าย ค่ะ เอามาเยอะๆค่ะ ขอให้มีเงินซื้อ
120 มีค่ะ
น้องจับลอตเตอรี่ให้คุณลุงนะคะ โอ้โห น้องจับลอตเตอรี่ให้ลุง อ้าว น้องจับให้อีกแล้วเหรอ
อันนี้ ลอตเตอรี่เขา กินไหมกินครับ
แล้วจะหยิบให้ลุงไหมโอ้โห
หมดแล้วครับหมดแล้ว ครับหมดแล้วเหลือ300
ดูบอสนาทีจับลอตเตอรี่ให้ลุง
ครับพี่ดินครับ
มีไหม120
อะไร600เหรอ นายยิ้มอยู่นี่300
โอ้
คนดูเป็นพัน
ของลูกเจ้า ของลูกเจ้า ของลูกชาย
ไอ้ มันมีป่ะทาง300ป่ะถ้ามันนอก
ของลูกชาย
สดอ่ะ
รถผมมีเลยคุณลุงเลยมีแต่
นะครับ
ปีดเลย
เอาอะไรคะลุง
มีแต่โทรศัพท์
ลุงเอาอะไร
เดี๋ยวก็
ลุงเอาอะไรคะนี่
300ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ ไม่ให้จ่ายไปแล้ว300โอเค
เห็นแล้วเนาะ
มีเรียบร้อยค่ะ
ทางต้องปูได้แล้ว
อาเธอร์
ครับ600แล้วจ่ายไปแล้ว
ยายกำลังจะคิดว่าเสียลืม
อยู่ที่ไหน1,200เลย
ยายกดไฮไลท์ให้แล้วนะ
1,200เลย
น้อง เออไม่รู้แหละแต่ไม่เป็นไรน้องก็จับลอตเตอรี่
ต้องให้มันผ่านไป 5 นาทีก่อนแล้วค่อยกด
กดแล้วเมื่อกี้น่ะ
เป็นอันนี้แล้วยอมแจ
น่าจะได้อยู่นะตอนน้องถือลอตเตอรี่
ไอ้แจ
เออที่น้องน่าจะได้อยู่ น้องน่ารักด้วย ลูกบอสน่ะ อ้ามันหนักได้ล่ะเสือ
เดี๋ยวต่อ
ถ้าทำไม่ไหวกลับ ถือเพจ
ไอ้เจ
เดินเร็วๆต้องมีเพจ
อ้าวไม่ใช่ ไอ้เจยองเจ
จินยอง
เอากินยองอ่ะไอ้ยอง ให้ต้องเอาพยางเดียวไงพยางเดียวอ่ะน้องต้องลองดู